ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน นะครับผมก็อยู่ในเกม Garena Free Fire เลยก็ในวันนี้คือเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ patch ใหม่ที่กำลังจะอัปเดตมาในอีกกี่วันแทนอีกแค่8 วัน 9 วันเท่านั้นเองนะครับรู้สึกว่าประมาณ 8 วันเท่านั้นว่า 1 สัปดาห์นะก็จะมีการอัปเดต patch ใหม่แล้วนะคุณผู้ชมครับนี่ก็จะมีการอัปเดต patch ใหม่ซึ่งของใหม่ผมก็ได้ทยอยทำลงคลิปลงไปแล้วนะครับหลายคลิปมากก็สามารถย้อนไปดูได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่มุมขวาตัวไอเลยนะครับนี่คลิกไปดูได้เลยก็ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเหมือนเดิมเลยนะครับเกี่ยวกับอัปเดตของ patch ใหม่ patch หน้านะว่ามีไอเทมใหม่น่าสนใจมากๆเลยหลายอย่างมากคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะแต่ก่อนอื่นเลยก็มีกิจกรรมหัวขาวกลับมาแล้วนะคุณผู้ชมครับเผื่อใครแบบยังไม่รู้นะว่าตอนนี้กิจกรรมหัวขาวกลับมาให้เราสุ่มเราเล่นกันแล้วนะครับนี่ก็คือรุ่นสูงสุดก็คือ999เพชรเช่นกันนะสำหรับคนที่ดวงดีนะครับก็เริ่มต้นหมุนเพียงพิเศษเนี่ยก็คือ50เพชรนะครับแล้วก็หมุนปกติเนี่ยก็คือ20เพชรต่อ1ครั้งนะครับแต่ว่าถ้าเราหมุน10ครั้งเนี่ยคือจะคุ้มกว่าเว้ยนี่ก็สามารถมาหมุนมาลุ้นตัวกิจกรรมตัวนี้ได้นะคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ยังไม่มีหัวขาวนะแล้วก็เป็น เซตคุณหมอนะครับคุณผู้ชมครับเป็นหมอตัวนี้เลยนะครับ ปั๊บปิดแอนิเมชันไปนะครับเดี๋ยวใครดวงดีเคยได้แบบพวก999เพชรลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะผมว่ามันจะมีแหละคนที่แบบคุ้มจัดๆอ่ะแบบทั้งได้ชุดทั้งได้เพชรอ่ะโคตรเวอร์อันนี้คือสามารถมาเล่นกันได้นะกิจกรรมตั้งแต่วันที่21จนถึงวันที่27พฤศจิกายนนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะโหอย่างหล่อเลยนะใส่หัวขาวนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับสำหรับอัปเดตตัวไอเทมใหม่นะครับที่จะเข้ามาใน patch หน้ามีอะไรกันบ้างน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับไปกันเลยเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ย้ายมาอยู่ในเซิร์ฟ Advance แล้วนะครับก็รู้สึกว่าจะเปิดเพียงแค่ถึงวันที่ 25 นะครับหรือว่าไม่ถึงไม่รู้นะครับแต่ว่าประมาณนั้นแหละก็ใครสามารถเข้ามาได้แล้วก็สามารถมาทดสอบของใหม่ๆได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรกันใหม่กันบ้างนะครับอันนี้คือรีวิวไปแล้วนะสำหรับน้องตัวเยติคู่หูใหม่นะครับที่กันระเบิดได้อันนี้ก็พูดถึงไปแล้วก็ไม่พูดซ้ำดีกว่านะครับแล้วก็จะมีตัวอะไรอีกอะตัวโหมดใหม่นะครับ Rush Hour นะครับคุณผู้ชมครับก็คือตัวปืนคู่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็น่าสนใจเหมือนกันตัวนี้คือจะเป็นโหมดปืนคู่ที่สามารถปลดล็อกทุกปืนนะให้สามารถถือคู่ได้นะครับอย่าเข้าใจผิดนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันโกงเกินไปแล้วยิ่งนับวันเนี่ย Free Fire จะอัปเดตเพอร์เจอร์ไปแล้วไม่นะคุณผู้ชมครับมันจะเป็นโหมดนะครับย้ำว่าเจอในโหมดทั่วไปในโหมด rank เนี่ยไม่เจอเด็ดขาดนะปืนคู่ที่แบบมาคู่กันไม่มีนะมันจะมีเฉพาะโหมดปืนคู่นี้เท่านั้นนะเพราะว่ามันสุดโกงมากๆเลยนะถ้าแบบเอามาอัปเดตเหมือนแบบเวกเตอร์คู่อันนี้คือโกงจัดๆเลยเพราะว่าเขา เป็นโหมดเท่านั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบรองรับมันเฉพาะโหมดนี้แนวอยู่ครับก็น่าสนใจดีนะครับสำหรับคนที่อยากลองเล่นปืนคู่แบบปืนประเภทเดียวกันหรือปืนต่างประเภทก็สามารถถือคู่กันได้หมดเลยนะครับทีนี้มาดูโหมดต่อไปนะครับอัปเดตใหม่นะครับก็คือจะเป็นโหมด Craftland นั่นเองนะครับดูโหมด Creative Mode ก็แล้วกันครับนี่โหมด Creative Mode เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนการเอาโหมด Craftland เนี่ยมาเล่นกันนั่นเองนะครับโหมดที่แบบสร้างห้องนะครับแผนที่ยอดนิยมก็อาจจะเป็นแผนที่ที่ มีการโหวตหรือเปล่าหรือว่าเป็นแผนที่ของ GM นะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นแผนที่ที่เขารองรับไว้แล้ว หรือว่าจะเป็นแผนที่ที่ได้รับการโหวตมากที่สุดว่าตัวนี้เนี่ยน่าเล่นที่สุดนะครับจากการสร้างของผู้เล่นทั่วเกมนะครับประมาณนั้นหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าสำหรับโหมด Craftland เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับนี่ก็สามารถปรับแต่งแผนที่ได้อิสระเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ผมงงผมก็ไม่เคยเข้ามาเล่นเหมือนกันนะเอาจริงนะผมเพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกนี่แหละ ผมไม่รู้เลยว่าทำไมของคนอื่นมันโล่งจังผมมันมีบ้านมีอะไรหมดแล้วผมรื้อถอนแบบลบทั้งหมดเนี่ยมันก็เสียเวลาเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรไอเทมอะไรเข้ามาบ้างนะครับนี่ก็จะเห็นแล้วว่ามีพวกอะไรเนี่ยแท่งอะไรเนี่ยโหพื้นที่เป็นอะไรเนี่ยโหเยอะแยะมากแล้วก็จะเป็นตัวเหมือนมาริโอปะของปริศนานะครับผมมีของไอเทมใหม่เยอะแยะเลยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันคืออะไรกันเอ่ยพวกอาคารอะไรพวกนี้ก็น่าจะไอเทมทั่วไปอยู่แล้วนะกำแพงเอ๊ะแต่ก่อนมันมีหรือเปล่ากำแพงผมไม่มั่นใจนะ กำแพงเหรอช่างมันเถอะคุณผู้ชมครับแต่ว่ามีไอเทมใหม่นะนี่ไอเทมพิเศษเนี่ยก็จะมีตัวพวกจุดเกิดอันนี้มีอยู่แล้วนะครับรถบัมป์นี่ครับเอามาแล้วนะรถจี๊ปสามารถนำมาเล่นในโหมดนี้ได้แล้วนะแล้วก็ประตูนะครับประตูนี่คืออะไรอันนี้คือจะเป็นประตูมิตินั่นเองเนี่ยนี่นะก็เราต้องวาง2อันนะครับมันถึงจะทำงานเนี่ยเราต้องวาง2อันนะครับปั๊บนี่ผมจะวางตรงนี้ดีกว่าปั๊บแชวบ มาวางตรงนี้เลยปั๊บนี่เอากดโอเคตรงนี้ปั๊บนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นดอกสอนนะครับว่ามันจะวาร์ปไปตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวกดกลับก่อนนี่เราจะวาร์ปปุ๊บกดปุ่มวาร์ปนี่เห็นไหมมันก็จะวาร์ปได้นั่นเองนะโคตรแจ๋วดูดิสามารถวาร์ปได้หมดเลยวุบวุบวุบอ๋อมันต้องตั้งคู่กันนะครับอันนี้คือจะเป็นไอเทมใหม่ชิ้นหนึ่งละก็คือจะเป็นไอเทมประตูนะครับทีนี้ไอแผ่นสี่เหลี่ยมๆนี่มันคืออะไรนะครับตุ้งจุงจุงจุง <laughs> ฟังไม่ผิดนะมันก็คือเครื่องดนตรีนั่นเองนะครับก็สามารถแบบบรรเลงสนุกสนานได้นะครับสามารถ วางไอเทมได้นะครับนี่จะมีตัว piano key นะครับเป็น drum key นะครับเป็นกลองเป็นเปียโนมีกลองแล้วก็ combo key นะครับแล้วก็มีอะไรอีกอ๋อก็คือจะเป็นแบบนอนกับแบบตั้งนะครับนี่มันจะมี2แบบนะครับนี่อันนี้แบบนอนแล้วก็แบบตั้งก็คือยืนก็ติดแล้วนะครับนี่กด ปุ๊บนี่ ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือจะเป็นกลองเราวางกลองปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ก็เหมือนในโหมด Creative Mode นี่แหละคุณผู้ชมครับก็คือที่เป็นแผนที่ยอดนิยมที่ผมไปเล่นเมื่อกี้นะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นแบบนี้แหละก็มันสามารถเล่นได้เดี๋ยวผมลองเล่นดูนะปึ้งเห็นไหม มีเครื่องดนตรีก็เหมือนฟรีสไตล์นั่นแหละแต่นี่คือเราสามารถกำหนดอะไรพวกโครงพวกคีย์ได้ใช่ไหมเรากำหนดได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูนี่ไหม นี่ไหมกำหนดพวกคีย์ได้นะครับ C2 อะไรเนี่ยโอ้โหดูดิ เห็นไหมปุ๊บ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 เห็นไหมคุณครับเราสามารถกำหนดพวกเห็นไหมโอ้นี่คือกลองนะโอ้กำหนดได้หมดเลยใครที่ชอบเล่นชอบอะไรเนี่ยดนตรีโอ้สร้างสรรค์มากคุณผู้ชมครับ <laughs> หาทำเด้ออ่ะแล้วก็ไอเทมต่อไปนะครับก็จะเป็นอันสุดท้ายคือเครื่องผลิต buff นะครับ buff ตัวนี้คืออะไร buff ตัวนี้ก็คือจะเป็นพวกเกราะพวกอะไรอย่างคุณผู้ชมครับพวกกระสุนอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับเมื่อเรากดสร้างห้องกับเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะโผล่ออกมานั่นเองนะครับทำให้สามารถ เป็นของแบบแบบเติมกระสุนเติมเลือดอะไรพวกนี้นะมันก็จะเป็น buff นั่นเองนะครับและนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของโหมด Craft Land แล้วก็จะเป็นโหมดใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Creative Mode นะครับตัวนี้ก็อธิบายไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูท่าปักธงใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ก็จะเห็นได้ว่ามีท่าปักธงแคลนสีแดงบ้างโอ้มีปักธงเดิมบ้างโอ้มีปักธงอะไรบ้างโอ้นี่ปักธงสีเหลืองด้วยปักธง3อันเลยโอ้โหโคตรเยอะแล้วก็จะมีปักธงอะไรอีกเยอะแยะมากนะครับนี่เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ามันคืออะไรกันแน่ปักธงสีม่วงก็มีแถบสีน้ำเงินก็ยังมีนะครับโหแล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีสีเขียวมีทุกสีเลยเรียกได้ว่าเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ามันคืออะไรพวกปักธงสีแดงสีเหลืองสีเขียวอะไรพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับอ่ะนี่เลยนะครับอ่ะปักธงแรกนะครับอ๋อ มันก็คือจะเป็นตัวท่าทางนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมันเป็นท่าทางนั่นแหละแต่ว่าก็คือจะเป็นผมสันนิษฐานนะผมว่าเขาน่าจะเป็นตัวแบบท่าทางมา spoil ให้ดูนะครับแต่ว่าไม่อยากเอาตัวรูปมันเข้ามานะครับเหมือนแบบรูปพวกเนี้ยเขาเรียกอะไร เป็นตัวโมเดลไม่ใช่ดิคุณผู้ชมครับเป็นรูปภาพของมันนะครับรูปไอเทมนะไม่อยากเอาเข้ามาแต่ว่าเอามา spoil ให้ดูเป็นท่าทางแล้วนะครับอันนี้คือจะเป็นตัว ตัวท่าทางเป่ายิงฉุบนั่นเองนะครับนี่ rock paper แล้วก็ scissors นะครับนี่ ก็น่ารักดีนะครับแต่ละท่าทางนะครับนี่เราดูดีกว่าอันนี้ปักธงปกตินะครับนี่ก็จะเป็นท่าปักธงเยอะแยะก็จะเห็นได้ว่ามีท่าปักธงเยอะแยะเลยแต่จริงๆมันไม่ใช่ปักธงนะเอ๊ะอันนี้ก็คือจะเป็น Money Throw นะครับเงินเหลือไม่เกี่ยวหรอกอาจจะมีแบบ collab กับตัว Money Heist กลับมาอีกรอบแนวอยู่ครับแล้วก็จะมีตัวอะไรเนี่ย Chester อ๋อจะเป็น VR นะครับนี่แล้วก็ต่อยแล้วพวกเหมือนเป็น ice wall ปะ ice wall พังทลายปะหรือว่าเป็นตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นแบบเทเลแกรมนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิ ไฮโลแกรมนะครับคุณผู้ชมครับเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูดีกว่ามีบักธงสีเขียวปะปุ๊บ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  นี่บักธงสีม่วงก็มีอุ้ยอุ้ย Fire Slam นะครับคุณผู้ชมครับใช่แล้วฉันชอบเล่นกับไฟนะโอ้โหแต่ละท่าทางเรียกได้ว่าสุดจริงๆเลยนะครับนี่โอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ท่าทางอะไรเนี่ยทาเก้นนะครับคุณผู้ชมครับโอ้น่าจะเป็นท่าทางเกี่ยวกับ ตัวแบบ dance อะไรประมาณนี้หรือเปล่าแบบตัวแรปเปอร์อะไรประมาณนี้แล้วก็ปักธงใหม่ปักธงอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยยืดอกด้วย ว่าท่าทางอะไรเนี่ย MG Dance เหมือนกันนะน่าจะเกี่ยวกับไอ้นั่นแน่เลยนะโอ้โหน่าจะเกี่ยวกับพวกแบบแรปเปอร์อะไรประมาณนี้อาจจะกลับมานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือยังมีท่าทางเปิดตัวใหม่นะครับบริสโกลอปนะครับอ่านว่ายังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าจะเป็นอัศวินขี่ม้ามาช่วยเธอแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นท่าทางนะครับกูสดี้ไทม์นะครับโอ้โหเท่มากนะ เหมือนซานต้านะครับขี่กวางเรนเดียร์เข้ามาเลยนะครับตัวนี้โอ้โหน่าจะแบบต้อนรับวันคริสต์มาสนะครับนี่ เท่มากนะครับน่าจะเป็นชุดระดับตำนานตัวต่อไปหรือเปล่าท่าทางของชุดระดับตำนานหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะไม่ใช่นะเพราะว่าปกติแล้วมันก็มาผมไม่ใช่คุณผู้ชมครับก็ชุดระดับตำนานเพิ่งเข้ามาไงแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือจะเป็นเหมือน กวางเรนเดียร์อะไรประมาณนี้นะที่มากนะคุณผู้ชมครับโอ้อัปเดตเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยที่อัปเดตเข้ามาก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สรุปว่าตัวท่าทางปักธงคืออะไรนะครับท่าทางปักธงก็คือเขาเอาท่าทางมา spoil นะครับแต่ว่าไม่อยากเอาตัวไอเทมมาให้ดูนะว่าตัวหน้าตาไอเทมเนี่ยเป็นยังไงหรือว่าอาจจะยังทำไม่เสร็จนะครับยังทำรูปไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็เลยไม่เอามาลงให้นะก็เหมือนกับการลง mod นั่นแหละคุณผู้ชมครับลงทับไปนะครับลงไฟล์ทับไปก็ทำให้เห็นท่าทางมันแต่ว่ารูปเนี่ยคนละแบบกันทำให้เราเห็นคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สอบถามที่ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
Rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger.